ชำไว้ในถุงแล้วก็ไม่ได้ย้ายนะคะ ก็ยังไม่ได้มาดูแลเนาะแล้วให้มันเกิดฝักขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่าอันนี้แก่เนาะให้มันร่วงลงแล้วก็จะติดฝักตรงนี้เลย ตรงนั้นก็เป็นหญ้ารีแพร์จ้ะแล้วก็ไปดูวันนี้เล็กจะมาปลูกอะไรนะคะ ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะจ้ะมื้อนี้เล็กสิมาปลูกต้นไม้อีกแล้วจ้ะมื้อนี้สิปลูกอยู่สวนหลังบ้านทางหลังยังเป็นป่าอยู่เดี๋ยวจะมาตัดหญ้าเนาะจ้ะมองนี่เพิ่งเริ่มปลูกใหม่เนาะจ้ะจากเปลี่ยนจากป่าหกๆจ้ะเป็นปลูกของไว้กินนะบ่ว่าจะเป็นกล้วยบักฮุ่งบักพริกเนาะจ้ะแล้วก็มื้อนี้เล็กได้เตยหอมมา นี่จ้ะเตยหอมได้มาใหม่แล้วก็สิมาปลูกกันเนาะจ้ะปลูกแบบง่ายๆเลยเอ่อเมื่อกี้นี่ฝนกะตกพึ่งหยุดจ้ะ <laughs> เรียกว่าจะอาบน้ำแล้วแต่ว่าความรู้สึกว่าเอ้ยยามมื้อแลงมาอยากปลูกต้นใหม่เนาะจ้ะก็เลยมาปลูกต้นใหม่อีกเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า พันขาสูงขึ้นก่อนจ้ะ ฝนดีหลายฝนดีคักเนาะจ้ะอยู่อุดรพุนาน้ำหงเต็มอยู่หลังบ้านจ้ะ เดี๋ยวเล็กสีปลูกอ่าต้นเตยหอมก่อนนะจ้ะ ไก่ก็ว่าเป็นหยังนะจ้ะเห็นอยู่ดอก เตยหอมนี่สิมากแบบว่าดินชุ่มๆเนาะจ้ะเล็กสิปลูกตรงนี้มันเป็นต้นมะขามเปรี้ยวเนาะจ้ะ เป็นดินชุ่มๆดินบ่แห้งเนาะจ้ะ ขุดก่อน ขุดกับขุดง่ายง่าย อยู่หมองนี่ต้องขุดระวังจ้ะเพราะว่า ขี้ไก่เดือนหลายอีหลี เล็กยางเล็กยานอัน รองเท้ามันอันนั่นจ้ะ ยางยานรองเท้ามันอัน ฝงนะ มันเหมือนรองเท้าแบบว่า พื้นมันเรียบแล้วจ้ะ ปลูกอันนี้นำ ขออภัยนะจ้ะว่ามีคน ขออภัยนะจ้ะว่ามีคนจับกล้องให้ เดี๋ยวเล็กสิมาพามาเบิงที่หลัง บ่มีผู้ใดมานำเลยอยู่หลังบ้านจ้ะ ปลูกสามต้น เอามาปลูกไว้หลังบ้านเพราะว่าเวลาเก็บถ้าเอาไปปลูกไว้หน้ามันไกล เวลาเราเก็บอยากมาใส่งานจั่งซี้ให้มันง่ายๆ รับรองว่าเทื่อนี้ติดแน่นอนจ้ะ บัดนี้เล็กสิขุดหม้องปลูกบักหุ่ง หม้องนี้อะจ้ะ บักหุ่งแขกดำ เดี๋ยวหาหม้องปลูกอีกก่อน ขุดหม้องนี้เนาะจ้ะ ซั่วบักเขียบสิใหญ่ บักหุ่งใหญ่ไวกว่า อยู่ใกล้ๆกันนี่ละจ้ะ เป็นหมู่กัน อ่า มันมีสามต้นจ้ะหม้องนี้เนาะ ปลูกใหญ่ไปเบิดละจ้ะ บ่มีเป็นแถวเป็นแนวดอก โอเค บักพริกมื้อนี้ก็เอามาปลูก บักพริกได้สิปลูกนี่ <laughs> ขุดไว้ให้ครบหลุมก่อนเด้อจ้ะ อยู่เป็นหมู่ อยู่เป็นหมู่กันก่อนนั่น บักจกร้อนอีกแล้ว เมื่อท่านได้ไปเฮ็ดริมมันมาตอกใส่จ้ะ ใส่งานหลายหลายแป๊บหนึ่งเด้อจ้าโอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยว ปลูกบักฮุงก่อน นี่จ้ะ นี่จ้า ปลูกบักฮุงก่อนหากงามงามปลูกไว้เลย ดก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  คาถาปลูกบักฮุง ให้ดกดก ได้กิน ได้กิน ได้แจก ได้จ่าย ได้ทานเด้อ นี่จ้า หนึ่งต้น โอ้ หม้องนี้คือสิปลูกบักฮุ่งบ่ได้จ้ะ เพราะว่าน้ำขังละ บักฮุ่งมันมักแบบโนนๆเด้อจ้ะ อย่าให้น้ำขังมันสิเหิม เหิมหมายถึงว่าน้ำมันแช่มันจะบ่งาม อึบ มือเปื้อน ม่วนหลายจ้ะ คันได้ปลูกต้นไม้ ปลูกไว้ ยามมันนะ แบบว่าเคยตัว ดีใจนะจ้ะ เคยปลูกบักม่วง บักฮุง บักฮุงอยู่หน้า สามปีแล้ว ที่เล็กไปปลูกไว้นะจ้ะ สามปีแล้ว บักฮุงอยู่หน้าหน่วยยาวๆอ่ะ หน่วยยาวๆที่เขาเอาไว้ตำนะจ้ะ สามปีแล้วยังออกหน่วยอยู่ตอนนี้แล้วก็มีกิ่งประมาณสี่หากิ่ง ทุกกิ่งที่ออกมาน่ะจ้ะ ยังมีหน่วยอยู่ <laughs> อยู่หน้าจ้ะ อยู่หน้า งามงาม ก็เลยแบบว่า อยู่บ้านแขกดำกะออกหน่วยจ้ะ มานี่ก็เลยยาม คือปลูกบักม่วงก็ได้กินแล้ว ดกมากๆ ทั้งเขียวเสวย แก้วขมิ้นเนาะจ้ะ แล้วก็บักม่วงทองดำก็ออกหน่วยแล้วที่ปลูกอ่ะจ้ะ แล้วก็พวกบักนาวบักหยังมานี่ อ่า ในตอนแรกอ่ะ เป็นหยังเล็กคือจังมักปลูกต้นไม้แม่นบ่เห็นพ่อกับแม่บ่เล็กเว้าหลายเทื่อแล้วเนาะจ้ะ พ่อกับแม่ปลูกให้แบบแต่น้อยๆบ่อึดอยู่อึดกิน คือถ้าผู้ใดไปหน้านี่ ซุ่มยายๆเนาะจ้ะ พวกป้าๆที่เป็นหมู่ อ่า รุ่นพี่รุ่นน้องของแม่เล็กน่ะ ไปหน้าเล็กน่ะ มีทั้งกระท้อน มีทุกอย่างจ้ะ บักลำไยอีหยังแนวอยู่แนวกิน ผักเพิก <laughs> ทุกอย่างจ้ะ สวนผักก็คือบักขามหวานอีหยังก็คือมีน่ะจ้ะ บักขามหวานผสมสมดอกสมัยก่อน แต่ว่าบ่แม่นหวานเจี๊ยบแบบนี้เนาะจ้ะ ก็คือมีทุกอย่าง บาดนี้บักแตงไทยอีหยังแบบแต่น้อยๆเฮาก็แล่นแบบอุ้มมาจั่งซี้น่ะจ้ะ ก็เลยโอ้ยพ่อกับแม่คือปลูกอีหยังไว้เฮากินหลายแท้ แสดงว่าเพิ่นมีความเพียรมีความอดทนเนาะจ้ะ ปลูกให้ลูกให้หลานได้กินจั่งซี้นะ บักม่วงนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยจ้ะ ถ้าเป็นสมัยนี้นะ ไปถ่ายนี่ โอ้โห เด็กอัน อู้ย งามอีหลีจ้ะ ดกเต็มต้น ดกเต็มต้นจ้ะ ได้มาแต่ละเทื่อนี่ สี่หาหาป้านยุ่งหลายเนาะ ยุงหลายแล้วจ้ะ โอเคเว้าไปนำเฮ็ดไปนำ เล็กบ่ได้ทาอันยาเขียว ไม่ได้ทายาเขียวกันยุงมา แต่ว่าอันปลูกต้นไม้ก็ต้องทำใจเด้อจ้ะ มือมันก็สิเปื้อน เวลาเราไปปั้นข้าวเหนียวจั่งซี้ มันก็จะติดมือ แต่ว่ามันคุ้มค่าที่ว่าบักพริกจั่งซี้เราก็มีกิน บักหุ่ง บักเขือ ปลูกแบบของพื้นๆนี่ล่ะจ้า มื้อนี้อันคลิปนี้ขอเว้าอีสาน ภาษาบ้านเกิดเจ้าของ เล็กก็คิดว่า คือสิฟังเข้าใจอยู่ดอกเนาะจ้ะ มีหลายๆช่องเนาะที่ดังๆอ่ะ ช่องดังๆเนาะจ้ะ เขาก็เว้าอีสานคือกัน สิสลับกันไปจ้า บางเทื่ออั่นบางคลิปค่ะเล็กเว้าอีสานก็บอกว่าฟังบ่รู้เรื่องจั่งซี้แหมจ้ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย คือสิได้ปลูกหม้องนี้ หม้องนั้นน้ำขังแล้วจ้ะ ปลูกไม่ได้น้ำขังแล้ว ก่อนนี่หาต้นเนาะ เดี๋ยวเล็กสิพาย่างเบิ่งว่าก่อนหน้านี้เอาหยังมาปลูกได้แล้วก็เพิ่งปลูกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเล็กขอกลับกล้องเนาะ จะได้ชัดๆเนาะจ้ะ พาเดินเบิ่งว่าปลูกหยังได้ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า พาดยุงหลายอีหลี อันนี้บักฮุงจ้ะ บักฮุง เดี๋ยวสิมาเก็บรายละเอียดอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ ขอเหยียบ ขออนุญาตเหยียบเนาะจ้ะ ให้ดินแน่นๆ เพราะว่าถ้าฝนมาลมมามันโยก แล้วก็สิพาเบิ่งบักเขือ อันนี้บักเขือเปราะจ้ะ บักเขือเปราะอยู่ข้างบ้านเล็กงามเด้ตาเนี่ยเอามาปลูกก็คือว่าฝนตกทุกมื้อ แล้วก็ใบมันจะเหลืองจ้ะ ใบจะเหลือง ก็คือ เอ่อ ไปตามร้านค้าตอนนี้เขาบ่เอาลงได้บักเขือเปราะนี่มันบ่งามมันเหลืองเนาะจ้ะ ก็บ่เป็นหยัง แล้วก็มีอันต้นอันบานไม่รู้โรยเนาะจ้ะ เล็กเอามาหว่านไว้รอบๆสิให้เป็นดอกไม้ ปล่อยไว้เลยเด้อจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็งามจ้ะ ถึงเวลามันฟื้นโตมันสิงามเอง เดี๋ยวมีหน่วยให้กิน เดี๋ยวเล็กสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ แล้วก็อันนี้บักเขียบ น้อยหน่าจ้ะ แล้วก็อันนี้บ้านไม่รู้โรย เนาะ เมื่อกี้ ปลูกเตยตรงนี้เนาะจ้ะ เนี่ยอันนี้เป็นสวนหลังบ้านมีฟืน ตะกี้นี่โอ้หญ้าหกคักประมาณนั้นเลยจ้ะ เห็นบ่ แบบเดี๋ยวเล็กสิมาเฮ็ดอีกมื้อนี้ล่ะ จริงๆแล้วยามมื้อแลงอะว่าสิมาเฮ็ดแต่ว่าฝนตกหนักจ้ะก็เลยเอ่อเปลี่ยนใจอาบน้ำแล้วก็มาปลูกของต่อเนาะจ้ะ เอาชะอมมาปลูกจ้ะไว้เก็บกิน นี่เป็นติ่งหน่อยๆออกมา อ่าเริ่มแตกยอดแล้วจ้ะ มาลุ้นเบิ่งว่าสิรอดบ่นี่คือการ นี่จ้ะกิ่งชะอมแล้วก็อันนี้กล้วยเห็นนะ กล้วยอ่ากล้วยต้นใหญ่ๆก็เอามาปลูกที่นี่เดี๋ยวเล็กจะเอามีดมาตัดจริงๆไม่ได้เอาถือมีดมานำเนาะจ้ะตัดออกบ่ต้องปลูกสูงขนาดนี้ก็ได้ถ้าเป็นอันนอใหญ่นะจ้ะ เวลาที่ มันแตกยอดแทงยอดไม้ใบไม้ออกมาจั่งซี้มันจะได้แตกแบบเตี้ยๆเนาะปลูกยังสิติดร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะแล้วก็ออกเครือแล้วด้วยนะปลูกแบบนี้นะจ้ะ แล้วก็การปลูกกล้วยกับหัวจั่งซี้ เรียกว่ามันโตช้า โตช้ามากจ้ะกว่าจะออกนอแบบนี้ออกมาน่ะแบบกลับหัวน่ะแล้วบางครั้งนะจ๊ะถ้าปลูกเอ่ออยู่ในส่วนที่บ่มีแดดอีหยังจั่งซี้มันก็สิยืดหาแดดคือเก่าจ้ะมันก็บ่ได้เตี้ยซึ่งกล้วยพันธุ์เตี้ยเนาะจ้ะของแม่ม่วยน่ะเล็กเห็นแล้วมีนะจ๊ะกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยน่ะมีเนาะแต่ว่าพวกนี้เฮาก็ปลูกแบบนี้ล่ะตั้งแต่สมัยโบราณเนาะพอพาปลูกแบบใดมันก็ได้ผลดีเนาะจ้ะเนาะ ตัดออกอีกกล้วยเดี๋ยวพาไปเบิ่งบักพริก อันนี้ตะไคร้เอามาปลูกใกล้จะติดแล้วจ้ะ บักม่วงพันธุ์ดีเนาะจ้ะ เอามาปลูกอันนี้พริกจ้ะพริก พริก นี่จ้ะ อ่า อยู่นี่บอกเลยว่าปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ได้ฉีดยาบ่ได้อิหยังเลยจ้ะแล้วก็ไส้เดือนเยอะมาก ปุ๋ยนี่สิใส่ปุ๋ยธรรมชาติแทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเห็นไหมพริก นี่จ้ะดกมากเลย นี่จ้ะพริก นี่ หลายต้นหลายหน่วยเนาะจ้ะ โอ้ยพระเจ้า จอด ยุงเยอะมากนี่จ้ะแล้วก็อันนั้นเป็นเศษอาหารพอดีว่าเอื้อยเพิ่นบ่รู้เนาะจ้ะเล็กคูดไว้เล็กว่าสิอันเอาไว้ปลูกของอะล่ะเพิ่นเรียกมาเทใส่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาดินกลบเนาะจ้ะ ดินกลบมันเป็นอันปุ๋ยอย่างดีเลยก็คือเฮ็ดน้ำเต้าหู้เนาะมันเป็นเศษของถั่วเหลือง บ่ทายแวบๆกับสี่นาทีล่ะ พาเบิ่งอีกจักนิดนึงนี่ไง นี่จ้ะปลูกแบบนี้ล่ะบักฮุงมันสิเดอันบักฮุงมันสิดกคือจางอันเล็กให้เบิ่งเลยเนาะจ้ะ ไม่ต้องใส่อะไรบำรุงเยอะแยะมากมายเฮาซ่อมเบิ่งจ้ะว่ามันงามบ่ เนาะอันนี้ก็ดอกไม้ ชอบดอกอ่า บานไม่รู้โรยนะคะยิ่งมีสีส้มยิ่งจะชอบนะ นะอันนั้นกับบักฮุงกำลังสีใหญ่ พาดูพริกค่ะเนี่ยมะละกอสวย แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิทนฝนได้แค่ใดเพราะว่าบ่ค่อยมักฝน เนี่ยสวยจังเลยคุณอาจารย์บักพริก สวยมากเลย เนาะเลขนี่ล่ะมาเด็ดใบออกนะจ๊ะเด็ดใบออกมันก็เลยเป็นต้นแบบนี้ใบก็เลยบ่หลายแล้วก็ให้เขาแตกกิ่งออกมาใหม่จ้ะนี่เล็กเอาใบออกหมดเลยเนาะให้เขามาเลี้ยงเม็ดเขาเนาะจ้ะบักพริกนะเห็นไหมเม็ดจะใหญ่มาก เห็นไหมจ้ะสมบูรณ์นี่เหมือนกัน นี่จ้าเดี๋ยวก็แดงเห็นไหมเริ่มซิมี่อ่ะเหลืองๆออกมาก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยติดฝักติดเม็ดนะคะนี่ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักชีวภาพจ้าเอามารดเนาะ ในช่วงนี้จ้ะ ค่ะก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ จ้าขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปนี้เนาะจ้ามาปลูกต้นไม้ปลูกอย่างละเล็กละหน่อยไว้เนาะจ้าเพื่อมือข้างหน้าสิได้กินเนาะขอบคุณนะจ้า เพื่อมือข้างหน้าสิได้กินนะขอบคุณที่รับชมนะจ้ามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า